เฮ้ยโยสวัสดีครับผม ตอนนี้เราอยู่ในเกม New Z อีกแล้วนะครับ ก็วันนี้เรามาเปิดกล่องกันเนี่ยนะครับนะ มีกล่อง camo 25 และกล่อง Skull Pink 35นะฮะ เดี๋ยวเราจะเปิดทั้งหมดนะครับ ก็คือ 60 กล่องนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะ เดี๋ยวเราจะเอากล่องไปไว้ในตัวแล้วก็ไปเปิดในเกมนะครับผม โอเคครับผม ตอนนี้เราลงมาในเกมที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ตึงตึงตึงโอเคครับมาเปิดกล่องกันนะครับ ตึ๊ดตึ๊ด วันนี้เราจะมาลุ้น Heavy Camo แล้วก็ Skull Pink นะครับ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า ขอหวังว่ามาสักตัวก็ยังดีครับผม Custom ไม่ใช่ครับผม Custom เคไน Custom Heavy ไม่ใช่ครับผม กระเป๋า ไม่ใช่ โอ้ มันจะออกให้เราไหมเนี่ย Heavy ค่อนข้างออกยากอยู่นะครับนะ ของ Skull Pink เนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวนี้มีสระว่ายน้ำให้ลงแล้วเหรอวะเนี่ย ริมทะเลครับผม เฮ้ยมีทะเลให้ลงเลยครับ ดีไปเลยนะครับผม เดี๋ยวเราจะเปิดให้หมดเลย อ่ะอันนี้เราเรียนไปแล้ว มา อันนี้ผมเปิดไปเลย Heavy Heavy ดิ Heavy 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 ไม่ออกเลยครับผมสักตัวเดียว โอเค เหมือนผมมีเกือบหมดแล้วนะพวกนี้ ผมกดใช้ก่อน โอเคครับผม คร่าวๆประมาณนี้ AW มียัง ยังไม่มี ที่เหลือก็เหมือนมีหมดแล้วนะ ซิกยังไม่มี โอเคครับ ต่อไปคลาโม่ครับผม โห ghillie suit นะครับ Custom ครับผม ผมว่า Heavy มาว่ะตัวเนี้ย โมโต สกาผม โอ้โห SP เฮ้ย SP camo ว่ะ คนดู ไม่เคยเห็นนะเนี่ย ปกติไม่ค่อยเห็น โอ้ แคลบิดมา โอ้ แคลบิด2อันครับผม กระเป๋าเขียวแจ๋ว สกามาครับ ไอ้บ้า Heavy ต้องมาแล้วล่ะเพื่อนฮึซะ โอ้ OTS มันออกยากจังวะ Heavy โอเคครับผม Heavy ก็ไม่ออกเลยนะครับ สักตัวนะครับ ช่วงนี้ก็ไม่รู้จะทำคลิปอะไรนะฮะ ก็เลยเอากล่องในตัวที่มันมีอยู่นะมาถลุงเปิดกันให้ดูนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่คิดถึงผมนะ กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับสำหรับพวกคลิปต่างๆนะ ช่วงนี้ก็จะกลับมาลงคลิปเหมือนเดิมนะครับ ไปแล้ววันนี้ก็ลงคลิปดึกไปหน่อยต้องขออภัยเลยนะครับ ไปแล้วผมบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะครับผม